สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคม จัดส่งให้พรุ่งนี้นะจ๊ะ รอบวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ คลิปที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไม้จัดเซตนะคะ นี่ทั้งหมดเป็นไม้จัดเซตเลย เป็นเซตคู่หูนะ คู่หูชูชื่นนะคะ เซตหนึ่งจะได้ไม้หกนิ้ว ใส่กระถางหกนิ้วไปทั้งหมดสองต้น มีไม้ด่างไม้ป้ายติดไปให้ด้วย ให้อยู่ที่เซตละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีมีปลายทาง สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ โทรหาแม่ค้าได้หรือทักไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ นิสาพรบอนสี ยินดีให้บริการจ้ะ ใบก้ามปูนะคะ มีของพร้อมส่งพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลนะคะ โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ปลายทางรับ สิบ กิโล อยู่ที่ สามร้อย บาท ราคาที่แจ้งไป รวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ สนใจยังไงก็สามารถทักสั่งซื้อกับแม่ค้าได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไปเลย โทรมาก็เบอร์นี้ แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ค่ะ มาดูกันไม้เซ็ตนะคะ มีชื่อบอนเขียนให้ทุกต้นไม่ต้องกลัวจำชื่อไม่ได้นะคะ เขียนด้วยปากกากันน้ำอย่างดีใส่ป้ายนะคะ แกะวัสดุอุปกรณ์อะไรเสร็จหมดแล้วก็เอาป้ายปักที่กระถางได้เลย เริ่มกันที่เซตที่หนึ่งนะคะ ให้เป็นนายทองเหม็นหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ หนึ่งต้น สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งถัดมาเซตที่สองนะคะ ให้เป็นรัตนสินค่ะ หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นสัตตบงกฎนะคะ อีกหนึ่งต้นค่ะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองนะคะ ถัดมาเซตที่สามนะคะ ก็จะเป็นศิลาเพชรค่ะ หนึ่งต้นนะคะ อยู่คู่กับสีเลือกงามอีกหนึ่งต้น สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สาม ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเซตที่สี่นะคะ จะเป็นแสงทองคำค่ะ หนึ่งต้น แล้วก็อุทยานหลวงราชพฤกษ์อีกหนึ่งต้นนะคะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ เซตละหนึ่งสามเก้าเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ มีปลายทางให้ สะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ สำรองเซตในใจเผื่อมาไว้ด้วยนะลูกค้า เผื่อเซตที่เราต้องการไปแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ภายหลังนะคะ เพราะว่ากว่าจะย้อนกลับไปดูคลิป กลับมาอีกทีไม้หมดไปแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อสำรองกันมาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป โปรโมชั่นดีๆนะคะแม่ค้าลงคลิปทุกวันนะคะ ถ้าจะถามว่าลงคลิปเซตอีกวันไหนบอกไม่ได้ เราจะไม่บอกล่วงหน้ากัน เราจะต้องรู้พร้อมๆกัน อยากให้ลูกค้ากดติดตามช่องและเข้ามาดูแม่ค้าทุกวันนะคะ วันไหนโชคดีบังเอิญเจอโปรโมชั่นดีๆ โชคดีบังเอิญเจอคลิปที่ได้ของแถมนะคะ ลูกค้าก็จะได้แบ่งปันจากแม่ค้าไปนะคะ ถือว่าเราเข้ามา เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะนะคะ เราเข้ามาดูแล้วก็ได้แบ่งปัน ราคาย่อมเยากันนะคะ บางคลิปก็จัดโปรโมชั่นให้นะคะ บางคลิปก็เป็นราคาปกติ แต่ราคาปกติของแม่ค้าก็แค่หลักสิบเท่านั้น หลักสิบหน่อยๆ หลักร้อยนิดๆนะคะ เช็คราคาดูได้ของแม่ค้าส่งทั้งกระถางหกนิ้วนะนะคะ ส่งทั้งกระถางไม่ล้างรากไม่ห่อตุ้มนะคะ ถือว่า ถือว่าราคาเบาที่สุดแล้วนะคะอ่ะมาต่อด้วยเซตที่ห้านะคะ ให้เป็นดารานพรัตน์หนึ่งต้นค่ะอันนี้เป็นปราสาทเพชรนี่ใบใหม่สวยมากนะคะ อีกหนึ่งต้น สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าค่ะ ถัดมาเซตที่หกนะคะ เซตที่หกเป็นแสงทองคำหนึ่งต้นอยู่คู่กับฮันนี่ดิว ฮันนี่ดิวเป็นไม้เปอะเปอะด่างๆนะคะ นางสวยนะ นางจะเปิดเป็นด่างเขียวบ้าง ด่างขาวบ้างนะคะ หน้าออกเปอะเปอะป้ายๆแบบนี้นะจ๊ะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกค่ะ ถัดมาเซตที่เจ็ดค่ะ เป็นดารานพรัตน์นะคะ หนึ่งต้นอยู่คู่กับ อ่า อ่า เยี่ยมตะวันนะคะ เยี่ยมตะวันอีกหนึ่งต้น สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดค่ะ หนึ่งสามเก้า ลูกค้าส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ชอบเซตไหนสกิดแม่ค้าได้เลย เซตที่แปดนะคะ อันนี้ให้เป็นสุขใจค่ะ ชายชลป้ายขาว ไม้ตัวนี้ไม่เกลื่อนในท้องตลาดแน่นอน ไม่ค่อยมีใครมีหรอกฟอร์มสวยด้วยนะคะ ป้ายขาวมุกชัดเจนนะคะ ให้คู่ไปกับชายชลป้ายแดงๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เลี้ยงคู่กันเลยนะจ๊ะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดค่ะ ถัดมาเซตที่เก้านะคะ เป็นทองสยามนะคะ หน้าสวยๆ ฟอร์มสวยๆ หนึ่งต้น ดาราประกายแสงนะคะ การันตีให้หลอดใหม่ติดด่าง และด่างเยอะด่างสวยด้วยนะคะ ดาราประกายแสงนะ รอเขากางใบนะคะ เดี๋ยวพอเขากางใบตึงดีแล้ว อ่า ใบเขาแห้งดีแล้ว สีมันจะเฟดขึ้นมาอีกนะคะ สวยเลยล่ะนะจ๊ะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าค่ะ ถัดมาเซตที่สิบ เซตสุดท้ายนะคะ จัดให้อีกชุดเหมือนเซตที่แปดเลย ก็จะมีเป็นสุขใจนะคะ สุขใจ ชายชลป้ายขาวนะคะ เห็นไหมขาวมุกๆเลย แล้วก็เป็นชายชลป้ายแดงอีกหนึ่งต้นนะคะ สองต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ เรียบร้อยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้เลย ถูกใจเซตไหนนะคะ โทรหาหรือทักไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ นิสาพรบอนสีนะ นะคะ ทักไลน์ได้ โทรมาก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีไลน์เล่นแต่ Facebook ก็ทักไปที่เพจสวนนิสาพรบอนสีได้ ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีไลน์แต่พิมพ์ไม่เก่งก็เขียนใส่กระดาษมาก็ได้ เขียนใส่กระดาษถ่ายรูปส่งมาก็ได้ อัดเป็นข้อความเสียงก็ได้ ได้หมดทุกช่องทางจ้ะนะคะ ถ้าลูกค้าพยายามติดต่อแม่ค้า แม่ค้าก็อ่านหมดทุกข้อความ แล้วก็ตอบกลับทุกข้อความเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีช้าบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ตอบกลับทั้งหมดนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ จัดส่งรอบวันศุกร์รอบพรุ่งนี้นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ ของถึงประมาณ ของถึงลูกค้าประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าลูกค้าทางภาคอีสานหรือทางภาคใต้ก็จะถึงประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์โดยประมาณนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้ค่ะ จะเช่นเคยนะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ